สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วครับท่าน วันนี้ผมได้เข้าไปใน Facebook ของกลุ่มคนรักสถาบัน ซึ่งผมก็เป็นคนหนึ่งด้วยที่อยู่ในกลุ่มนี้ ผมพยายามติดตามข่าวความเคลื่อนไหวต่างๆของสมาชิกภายในกลุ่ม รวมถึงสถานการณ์ทางการเมืองที่สมาชิกได้โพสต์อัปเดตกันอยู่ตลอดเวลา จู่ๆผมก็มาสะดุดตากับข้อความในโพสต์หนึ่งที่ได้ถูกแชร์กันมาก คือเรื่องการจัดเรตติ้งของกสทช.ที่จัดให้กับทีวีดาวเทียม ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อน จะเห็นก็แต่เรตติ้งของทีวีดิจิตอลที่ผมเคยนำเสนอเท่านั้น ซึ่งข้อความในโพสต์เนี่ยได้โพสต์ว่า ล่าสุด กสทช.จัดเรตติ้ง Top News เจ็ดสิบเจ็ด อันดับหนึ่งทีวีดาวเทียม ไอ พี ที วี อันดับ สิบสอง ชนะทีวีดิจิตอลหลายช่อง สรุปมีผู้ชมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่หยุดยั้ง ช่างออส ไอ พี ที วี กรุงเทพ นนทบุรี ผมคิดเอาเองนะครับว่าผู้โพสต์น่าจะจัดเรตติ้งเอาเองตามความรู้สึก หรือได้นำมาจากเว็บไซต์ไหนก็ไม่ทราบ ซึ่งผมก็พยายามเข้าไปในเว็บของกสทช.โดยตรง ก็ไม่มีข้อมูลนี้เลยครับ แต่ถ้าเป็นจริงก็คงไม่น่าแปลกใจอะไรครับ เพราะพวกเราคนรักสถาบันก็ยกพวกกันมาจากการรับชมช่อง Nation ที วี มาดูช่อง Top News ที วี อยู่แล้ว แต่บทความหนึ่งที่ผมพบซึ่งสอดคล้องกับเรื่องนี้ก็คือบทความของคุณกิตตินันท์นาคทอง ที่พาดหัวและกล่าวถึงช่องดาวเทียม โดยเฉพาะช่อง Top News ที วี เต็มๆเลยครับ มันน่าสนใจมาก ผมจึงขอนำบทความดังกล่าวมาเสนอให้กับทุกท่านได้รับทราบกันครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีวีดาวเทียมยังไม่ตาย การออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ช่อง Top News เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือเป็นการฟื้นสมรภูมิแข่งขันของช่องข่าวทีวีดาวเทียม หลังจากที่ห่างหายไปนาน นับตั้งแต่ทีวีดิจิตอลเกิดขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนหน้านี้ช่อง Voice ที วี คืนใบอนุญาตทีวีดิจิตอลและยุติออกอากาศเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสอง หันมาออกอากาศผ่านทีวีดาวเทียม พร้อมกับช่องทางออนไลน์ ทั้ง Facebook Live YouTube Live และ Twitter แพลตฟอร์มถ่ายทอดสด e-sport นอกจากจะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ราวกับเป็นฝ่ายค้านนอกสภาแล้ว การชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอก และกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม Voice ที วี ก็ถ่ายทอดสดผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ไปด้วย เพียงแต่ว่าที่มาของช่อง Top News เกิดจากฉายบุญนาค ประธานเครือเนชั่น เจ้าของช่องเนชั่นทีวี เปลี่ยนนโยบาย ทำให้กลุ่มของคุณสนธิญาณชื่นฤทัยในธรรม ที่เป็นผู้บริหารผู้ประกาศข่าวและทีมงานลาออกในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกทั้งกนกรักวงศ์สกุลและธีระธัญไพบูลย์ที่อยู่กับเครือเนชั่นมากว่า ยี่สิบ ปี ก็ลาออกเช่นกัน ทำให้ทีมงานที่เคยร่วมงานกับคุณกนกทยอยกันลาออก ตั้งแต่ช่างภาพ โปรดิวเซอร์ กราฟิก และผู้ประกาศข่าวอย่างวุฒินันท์นาหิม เมื่อกลุ่มของคุณสนธิญาณลาออก มีความพยายามที่จะหาช่องทางผลิตสถานีข่าวเป็นของตัวเอง ภายใต้ชื่อ Top ที วี เริ่มจากเจรจากับช่อง New สิบแปด ที่เหลืออายุใบอนุญาตทีวีดิจิตอล แปด ปี เพื่อขอซื้อกิจการผ่านเจ้าหนี้อย่างธนาคารกรุงเทพ รวมไปถึงการเจรจากับนายแพทย์ประเสริฐ ปราสาททองโอสถ เพื่อขอเข้าไปในรายการข่าวที่ชื่อว่า Top News ในช่อง พี พี ที วี แต่การเจรจากับช่อง New สิบแปด ยาวนานกว่า สามถึงสี่ เดือน และช่อง พี พี ที วี ไม่ประสบความสำเร็จ ในที่สุด สนธิญาณตัดสินใจนำรายการข่าวลงช่องดาวเทียม โดยมีทรงพลชัยมาศจิต เจ้าของธุรกิจโฮมช้อปปิ้งทีวีไดเรกให้ใช้อาคารทีวีไดเรกโมโม่ย่านวัชรพล พร้อมสตูดิโอออกอากาศขนาดใหญ่ แม้ที่มาระหว่างช่อง Voice ที วี กับช่อง Top News ต่างกัน แต่ที่เหมือนกันก็คือเป็นช่องโทรทัศน์ที่ไม่ใช้คลื่นความถี่ และใช้วิธีการอาศัยเครือข่ายช่องทีวีดาวเทียมที่มีอยู่แล้วเกี่ยวสัญญาณออกอากาศโดยไม่ได้เป็นเจ้าของสถานีเอง ช่อง Top News ใช้วิธีออกอากาศผ่านช่องทีวี ดี สิบ พี เอส ไอ ช่อง เจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งเจ้าของก็คือบริษัท ที วี ดี Services จำกัด เป็นคนถือใบอนุญาตประกอบกิจการโทรทัศน์แบบไม่ใช้คลื่นความถี่ จากสำนักงานกสทช.ให้กับกลุ่ม ที วี Direct อีกที เช่นเดียวกับช่อง Voice ที วี ใช้วิธีออกอากาศผ่านเครือข่าย Video to Home วี ทู เอช ช่อง วี ทู เอช ทู พี เอส ไอ ช่อง ห้าสิบเอ็ด ของ เอ็ม วี Television Thailand หรือ เอ็ม วี ที วี ที่มีชัยยุทธทวีปวรเดชเป็นเจ้าของ ซึ่งเคยมีทีวีเสื้อแดงในช่วงการเมืองร้อนแรงก่อนปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ทีวีดาวเทียมยุคหลังคสช.ไม่ได้เป็น free to air เช่นในอดีต แต่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกสทช.โดยต้องขออนุญาตประกอบกิจการ มีการเข้ารหัส มีโฆษณาได้ชั่วโมงละไม่เกิน หก นาที ตลอดทั้งวันเฉลี่ยแล้วต้องไม่เกินชั่วโมงละ ห้า นาที ต่างจากทีวีดิจิตอล โฆษณาชั่วโมงละไม่เกิน สิบสอง นาที สามสิบ วินาที ตลอดทั้งวันเฉลี่ยแล้วต้องไม่เกินชั่วโมงละ สิบ นาที แต่ต้องแลกกับใบอนุญาตที่ประมูลในราคาที่สูง และต้องแบกรับต้นทุนจำนวนมหาศาล กระทบกับผู้คืนใบอนุญาตไปแล้วถึง เจ็ด ช่อง อย่างไรก็ตาม หากนับสมรภูมิรายการข่าวที่มีอยู่ในปัจจุบัน พบว่าหากเป็นทีวีดิจิตอลมักจะแข่งขันกันที่ข่าวชาวบ้าน ที่มีทั้งความแปลก ความผิดปกติ ความลึกลับ ความมีเงื่อนงำ หรือข่าวเร้าอารมณ์ผู้ชม โดยเฉพาะทิศทางข่าวที่มาจากโซเชียล แม้กระทั่งการนำเสนอข่าวที่มุ่งเน้นไปที่ตัวละครของข่าว เช่น กรณีนำเสนอเรื่องราวชีวิตของลุงพล หรือชัยพลวิภา หนึ่งในผู้ต้องสงสัยคดีการเสียชีวิตของเด็กหญิงชมพู่ ถูกนำเสนอชีวิตทุกแง่มุม จนคนดูสงสารกลายมาเป็นซุปตา ถึงจะมีคำถามในเชิงจริยธรรมการทำข่าวตามมา แต่เมื่อปฏิเสธไม่ได้ว่าทีวีดิจิตอลหล่อเลี้ยงได้ด้วยตัวเลขเรตติ้ง ทำให้ทีวีดิจิตอลอย่างน้อยสองช่อง คืออมรินทร์ทีวี และไทยรัฐทีวี เรตติ้งรายการข่าวแซงหน้าละครบางช่องเรียบร้อยไปแล้ว ขณะที่หมวดรายการข่าวและสาระเหลือเพียงช่อง ที เอ็น เอ็น News สิบแปด และ Nation ที วี พบว่าก่อนหน้านี้ช่อง Nation ที วี เน้นไปที่ข่าวการเมือง โดยรายการที่มีเรตติ้งสูงคือ Nation ทันข่าว ดำเนินรายการโดยอัญชลีไพรีรักษ์และสันติสุขมโรงศรี ผู้ประกาศข่าวแม่เหล็กของช่องอย่างกนกธีระ มีรายการข่าวช่วงเช้าอย่าง Nation คนข่าวเข้ม และข่าวข้นคนเนชั่น รวมทั้งรายการที่แยกมาทำเองต่างหาก ซึ่งก็มีแฟนคลับอย่างเหนียวแน่น แต่อีกด้านหนึ่ง กลุ่มผู้สนับสนุนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ รวมทั้งกลุ่มที่ออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาล ไม่พอใจช่องเนชั่นทีวีในขณะนั้น ที่นำเสนอข่าวโจมตีมาตลอด นำไปสู่การแบนโฆษณาเนชั่น ระหว่างการชุมนุมขับไล่รัฐบาล เมื่อกลุ่มสนธิยานกับกลุ่มฉายขัดแย้ง ผู้ประกาศข่าวแม่เหล็กหายไป ทำให้เนชั่นทีวีเปลี่ยนรายการข่าว ดึงคนข่าวอย่างพิภูพุ่มแก้วกล้า กับอรการกีวเกียรติ เจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ โดยมีอดิศักดิ์ ลิ่มปรุ่งพัฒนกิจ เป็นหัวเรือใหญ่แทน การเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฝ่ามือทำให้แฟนคลับกนกธีระหรือสันติสุขอัญชลีที่มีอยู่เดิมรอคอยที่จะย้ายไปชมช่องใหม่ ในวันแรกทั้งแพลตฟอร์ม Facebook Live และ YouTube Live มีผู้ชมพร้อมกันนับหมื่น ไม่รวมเคเบิลทีวีและจานดาวเทียม ถือเป็นการปลุกทีวีดาวเทียมให้ฟื้นขึ้นมาได้ในระดับหนึ่ง จากผู้ชมที่เป็นกลุ่มเฉพาะ หลังจากที่ผ่านมาทีวีดาวเทียมเริ่มล้มหายตายจาก เพราะถูกแทนที่ด้วยทีวีดิจิตอล Facebook Live YouTube Live หรือ ที วี เอ พี ที วี และวิดีโอออนดีมานด์เช่น Netflix แต่ผู้ชมท็อปทีวีล้วนแล้วแต่เป็นกลุ่มวัยทำงานและผู้สูงวัย ที่เคยผ่านประสบการณ์โลกไร้เสาก้างปลา ติดจานดาวเทียม ติดเคเบิลทีวีมาเมื่อ สิบหก ปีก่อน แต่เมื่อระยะเวลาหลังพฤติกรรมคนดูเปลี่ยนไป ทำให้ทีวีดาวเทียมถูกมองข้ามโดยสิ้นเชิง ขณะที่สนธิญาณเคยทำทีวีดาวเทียมมาก่อนในชื่อ T-News ที วี เคยมีผู้ชมจำนวนมากในช่วงชุมนุมทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แต่ยุติการออกอากาศเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังประสบปัญหาขาดทุนในช่วงคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.การออกอากาศผ่าน Facebook Live และ YouTube คนที่เข้าถึงเทคโนโลยีก็มีโอกาสเข้าถึง แต่ถ้าหากเป็นกลุ่มคนดูที่เคยชินกับการนั่งแช่ดูทีวี โดยเฉพาะผู้สูงวัย ทีวีดาวเทียมหรือเคเบิลทีวีอาจจะตอบโจทย์มากกว่า บางคนยอมติดตั้งจานดาวเทียม เพราะไม่สะดวกกับการนำ YouTube ขึ้นจอทีวีบ่อยครั้งก็มี ปัจจุบันยังมีช่อง News One พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยสิบเอ็ด ของเครือผู้จัดการที่ผลิตรายการทีวีดาวเทียมมานานถึง สิบเจ็ด ปี แม้ผู้ก่อตั้งอย่างสนธิลิ้มทองกุล จะหันมาผลิตรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิผ่าน Facebook และ YouTube รวมทั้งพอดแคสต์ก็นำมาออกอากาศผ่านช่อง New One เช่นเดียวกัน ช่อง เจ เค เอ็น ที วี พี เอส ไอ ช่อง แปดสิบหก ของกลุ่ม เจ เค เอ็น ที่มีรายการข่าวเศรษฐกิจและการลงทุนจาก เจ เค เอ็น ซี เอ็น บี ซี ที่ซื้อลิขสิทธิ์จากต่างประเทศ แม้จะไม่ได้ออกอากาศผ่านทีวีดิจิตอลแล้ว แต่ก็ยังมีให้ชมทางช่อง เจ เค เอ็น ที วี รวมถึงช่องฟ้าวันใหม่ พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยสิบ ของกลุ่มผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ ช่องสุวรรณภูมิ พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยสิบแปด ของประชัยเลี้ยวไพรัตน์ ช่อง Peace ที วี พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยสิบสี่ ของจตุพรพรหมพันธ์ อดีตแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดง มีคนในวงการโทรทัศน์รายหนึ่งเคยกล่าวสั้นๆว่า การเข้ามาของท็อปทีวีอาจจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ทีวีดาวเทียมยังไม่ตาย เพียงแต่จุดแข็งต้องแข็งจริงๆ ถึงจะมีคนตามไปดู แต่สุดท้ายเมื่อกลุ่มผู้ชมที่เป็นผู้สูงอายุทยอยล้มหายตายจากตามมาด้วยวัยทำงาน มาถึงยุคคนรุ่นใหม่ ช่องจะอยู่ได้ยืนยาวหรือไม่ ขณะที่สิ่งที่ต้องดูกันต่อไปก็คือ ในสถานการณ์การเมืองที่ร้อนแรง ยังมีความขัดแย้งระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนรัฐบาลกับกลุ่มที่ขับไล่รัฐบาล เช่น กลุ่มคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กลุ่มผู้ชมที่สนับสนุนการเมืองแต่ละฝั่ง จะส่งผลให้ทีวีดาวเทียมเติบโตขึ้นหรือไม่ ขณะที่หน่วยงานกำกับดูแลด้านเนื้อหาทีวีดาวเทียมอย่างกสทช.จะรับมือกับการกลับมาของกระแสทีวีดาวเทียมอย่างไร โดยเฉพาะบทเรียนของทีวีดาวเทียมในอดีต ที่มีตั้งแต่การใช้คำที่หยาบคายไปจนถึงเนื้อหาที่กระทบกับความมั่นคง แม้การใช้สื่อทางการเมืองยุคนี้ จะเบนเข็มไปที่สื่อโซเชียลมากกว่าทีวีดาวเทียมอย่างในอดีตก็ตาม ผมเชื่อมั่นในพลังของพวกเราทุกคนนะครับว่าคนไทยที่รักสถาบันจะต้องรักษาช่องทีวีที่มีอุดมการณ์เดียวกันไว้อย่างเหนียวแน่น แต่การจะดูอย่างเดียวก็คงจะไม่พอ จำเป็นที่พวกเราจะต้องช่วยกันอุดหนุนสินค้าของช่องที่ทำออกมาจำหน่ายด้วย เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับสถานี ไม่เช่นนั้นแล้ว สถานีก็คงจะไม่มีเงินมาจ้างพนักงานให้ทำงาน และก็คงจะต้องยุบไป ซึ่งพวกเราคงจะไม่อยากเห็นช่อง Top News ที วี ของพวกเราเป็นเช่นนั้น ต้องดูกันยาวๆนะครับว่า Top News ที วี ทีวีดาวเทียมช่องนี้จะไปรอดหรือไม่ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ ยาวๆในวันนี้มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ